สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อกับประโยงแหละกะสาวหลันนะครับสิพาไปหาเห็ดมาลุ้นมึงเด้อว่าสิได้บ่ไปมื้อนี้ก็วันที่หกมิถุนายนเนาะ
แม่น
ไปเลยครับตนาพูนครับ
ยี่สิบหกมิถุนาพศ
หกสิบสาม
เออ หนาว มันมีแค่นี้
บ่ค่อยใหญ่ครับ
นี่อยู่ห้องยันเนาะ
อืมดีขึ้นเยอะครับครับครับแบบนี้เห็ดโคนเดี๋ยวนี้วะเคลียร์สิพอดีพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ข้างข้างนี่ครับดอกใหญ่เลยอืมเห็ดระโงกเทาครับ
ทำไม
นี่ครับใจเย็นๆอืม
เรื่องไหน เอาเกลือมีหนังที่เขามาตั้ง
อืม
เนาะ
ไม่เกี่ยวกับใต้นะครับ เกี่ยวกับการหานะพี่น้องเนาะถ้าเย็นๆก็ได้เองแหละไม่ต้องรีบหรอก
ไม่ได้รีบก็ขึ้นมาเขาขึ้นมา
โอ้ยคนหาเสมอเนาะครับเนาะเดี๋ยวนะเนี่ยอืมเห็ดทาน
ฮะ
นี่เห็ดทานเดี๋ยวเถอะดูได้ดิจริงๆว่าเนี่ย
เชื่อจริงก่อน
สองไข่แล้วอยู่นี่นี่เลยเห็ดโพ่นครับลงเห็ดไข่ดอกเดียว โอ้ดอกงามเลยเห็ดเห็ดไข่ อืม นี่จะบ่เริ่มเทิมเลย สองดอก นี่ครับ เห็ดหวายดอกงามข้างใน โอ้โห ดอกง่ายแห้งครับดอกนี้เห็ดระโงกเทาครับ ขี้เถ้าครับ ดอกใหญ่มาก หอมแม่ โอ้ เห็ดโคน มองมันเคยออกมันก็ออกคือเก่าครับเห็ดโคน
พวกนี้จะบ่ค่อยเสื่อมเนาะ
อืมมองได้ออกก็ออกคือเก่า
อืมเห็ดปวกยังออกใหม่
โอ้ดอกใหญ่เนาะ เห็ดขาวดินครับแต่ว่าเห็ดขาวแป้งดอกใหญ่ๆครับ ก็ได้หลายได้เนาะแป๊บเดียวเนาะ
อืม หนึ่ง
โอ้
ตัวใหญ่
โอ้ไว้ดอกใหญ่ๆครับเห็ดของละลาย โอ้ดอกใหญ่ๆเลยเห็ดตับควาย อือหือ ขาวๆจั๊ว จังยังดอกลูกน้องสองคนเลยเท้า คือปักแดงครับ โอ้โห เห็ดลังแหลครับ ดอกงามๆเลย ลูกน้อง นี่ ดอกนี้ ดอกงามๆเลย ดอกงามแล้วหนู
อืมขึ้นมา
สองดอกนี้ ไม่ได้กินนะ โอ้ยลูกน้อง ลูกน้องไป ต้องแดงครับ
อืม งามเลย
ออกใหม่เด้อออกไปเรื่อยๆเนาะ
เอามีดมาเบิ่งเอาไว้ขูดขี้เล็บบ่มีดจะมามาแน่
นี่ตัวต้องแดงครับ
อุ้ย
ตัวงามเลย ขาอันตัน โหลูกน้องอย่าบังอย่าบังกล้องสิครับ แดงถอยลูก เออแป๊บนึง เว้อ สักครู่สักครู่ นี่แหละครับ เห็ดทานครับ ที่ได้ว่าเห็ดผู้หมูสิออกอะไรต่อไปเนี่ย เนาะ เห็ดผู้หมูหรือว่าเห็ดดำนะครับที่เราบอกครับ โอ้ เห็ดดังแหล่เราเห็ดหน้าแหล่ครับ เห็ดยูคาครับ ครับ เห็ดลิ้นหมาหรือว่าเห็ดผึ่งยูคา ครับ เห็ดตับควายครับ แข็งโปก โอ้ขามันถึงแมงกินหมดครับ โอ้ยอะ โอ้ขี้เถ้าดอกไงแฮะครับพี่น้อง เอฟซีมันถามว่ากินได้จริงบ่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งแหน่เด้อมื้อนี้เด้อ
รสชาติแบบใด
เฮาจะผัด ผัดเอา
สิบอกรสชาติเนาะ
อืมเดี๋ยวจะผัดน้ำมันหอยให้เบิ่งกันมื้อนี้ครับนี่ ดอกใหญ่ๆสิครับขาอันตัน โอ้โห ขาใหญ่ๆอย่างงี้ มื้อนี้ได้หลากหลายเห็ดให้เบิ่งครับแต่ว่าเฮาบ่ทันได้เห็ด เห็ดปวกเลย ยังอะเฒ่า ขึ้นมาแต่แม่ เดี๋ยวแขคาบคอเด้
อืม
เท่าไหร่ก็เห็ดเพาะ โอ้เห็ดเพาะ สามดอก
แบบพูดไม่ได้เลย
โอ้สุดยอดแล้วตอนนี้ ของแซ่บ เห็ดลังแหล่แล้วเห็ดนาแหล่ครับแกงแสบครับ มีความเหนียว แกงแสบกว่าเห็ดขาวดินนี่แหละเห็ดที่แกงแสบ ว้าบ นี่แหละ เห็ดผึ้งกับเบา ว่า เอฟ ซี มาให้เบิ่งหลายครับ เพิ่นไปเก็บกันอยู่แถวหลังโรงพยาบาล น้ำเกียงนะครับนี่ <laughs> ส่งให้เบิ่งเป็นจังซี่ล่ะครับ เห็ดผึ้งกระเบากินได้นะจ๊ะ โอ้สาวหลันสิเต็มกระตาเลยเฮาไป ครับหลังจากเอาหามรนครับเห็ดปวกครับ <laughs> นี่พี่น้องเอ๋ยเห็ดปวกเห็ดปลวกเห็ดปลวก โอ้มีแต่ดินด้วย สองดอก อู้ เอาละไม่ได้ดอก ครับ ขาเลือกแค่ครับเห็ดปวกสองดอก เห็ดปวกดำนี่พี่น้อง ไม่กลัว อย่าง เห็ดปวก มัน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 
งามเลย
อืม
ที่สุดยอดค่ะสามเลย
ดอกน้อยดอกนึงบ่ดอกเอาไว้มันใหญ่ โอ้โห เห็นป่ะครับ มันเห็ดแสบเลยครับ
มันมีหลายที่ชอบมี
เดี๋ยวจะจัดให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้แหละครับรสชาติจะเป็นจังไดเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึง
เฮ็ดบ่เรื่อยๆเห็นเลย
ออกจังซี่ออกไปทั่ว
แม่น โอ้ งามเนาะ ออกเรื่อยๆ เห็ดถ่านค่ะเห็ดถ่านออกใหม่ ตายออกคู่เห็ดเลย เนาะ
อืม
หนึ่งแซ่บ ใส่เรื่อยๆ เห็ดระโงกดอกหนึ่งค่ะ
เห็ด
เดี๋ยว
ปวกดินเพียง
<laughs>
โอ้ย ตายตายตายสมอง
โอ้ย เก็บเห็ดระโงกหลาย
ไม่เสียป่ะที
เอาไม้จิ้มเนาะ
เอาหนึ่งยางมาหาแบบว่าบ่ได้เอามีดมานำครับ หาข้างทาง
มา มารอเบิ่ง
หมองเคยเก็บ ดึงมาโดดดอกมันบ้านแล้วล่ะ
โอ้เหนียวเนาะ
อืมหากเลิก
แม่นแต่ก็งามอยู่ดอกเนาะ
ไม่เป็นไรครับเอาสนิทแล้วพี่น้องเท่าที่ได้ ครับ
เอาหลายแม่นบ่บ่
เก็บข้าว แกงใส่เห็ดครับ นั่นเรื่องยันทับเห็ดอันที่สี่
หุ่งของเรา มันบักเนาะ
อืม
นี่ จับไป
อืม
อืม
เอามีด
งามดีอะถ้ามีเหลืองงามเนาะ
อืม
อุ้ยนี่เด้อพอมาก มันไม่มีหมดรุ่นนี้
อืม
งามค่ะ บ่งคือกำลังเริ่มสิออกอาละวาด อืม งามงาม ค่ะนี่เป็นกระจ้อนงามงาม งามเนาะ
อืม
แกงแซ่บ
ตัวนึงทั้งหนามันบ้านละ ครับ เนี่ยมาตั้งไกลเนื้อถึงเห็ดกินครับที่ได้ได้เห็ดเบื่อ
หางดอก ต้นกระปู
กระปูมันปูครับกำลังใหญ่
อืมแต่ถ้าสุก
ครับแสบเด้อ
อืม
ไป ต้มแมวเลย เห็ดอะไร โอ้ เห็ดหนางัว ดอกเจจอย ดอกเทาว่าวครับพ่อละ เห็ดเบื่อมันเป็นเห็ดปวกกันน้องหลายเอ้ยเอาทีม
เห็ดเบื่อปะ ใส่เสื้อเหลืองดิ
อืมนี่ละเฮ็ดละโงกเหลืองงาม
ครับเป็นจังไดพี่น้องมื้อนี้ม่วนได้บ่ นี่แหละครับเฮ็ดเฮานะครับผลงานของเฮามื้อนี้ครับมื้อนี้วันที่หก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับโอ้ยฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอาเอาแต่เช้าเลยเหมือนฝนจะตกครับ เฮ็ดมื้อนี้ที่เฮาได้หลายที่สุดคือเห็ดระโงกเทานะครับนี่
เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งเขาว่า
มื้อนี้เดี๋ยวสิผัดให้เบิ่งเนาะ
มันจะเป็นรสชาติประมาณว่าหวานหวาน
หวานๆคล้ายๆเห็ดปวกนะครับ
แต่สิแซ่บกว่าเห็ดปวกตรงที่ว่ามันนิ่มกว่า
อืม
เห็ดปวกมันจะเหนียว แต่ตัวนี้มันจะบ่เหนียว
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ผมทั้งสองคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มัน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 ไป จอย
เออบักแดงแสดงว่าเมื่อ